ทำเอาปุ่มไลค์บนอินสตาแกรม แอทแอลลี่นิติพลแทบลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคอลเลกชันภาพถ่ายอวดไลฟ์สไตล์ชิลๆในวันพักผ่อนของแอลลี่อชิรญานิติพล นักร้องสาวเจ้าของเพลงฮิต Make It Hot ซึ่งไฮไลท์หลักที่ทำให้ภาพถ่ายเซตนี้กลายเป็นที่พูดถึงหนักมากทั้งในหมู่แฟนคลับ รวมถึงชาวเน็ต ก็คือโมเมนต์ขณะเจ้าตัวกำลังนั่งกินหมูกระทะ สวมเสื้อยืดสีขาวคอกว้าง สบายๆ แต่ก็แอบเซ็กซี่ไม่เบา แถมสีหน้าท่าทางในการปิ้งหมูบนเตา ก็ยังดูชำนาญน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ จนทำให้บรรยากาศในช่องคอมเมนต์คึกคักไปด้วยข้อความอวยยศ ที่ส่งตรงมาถึงแอลลี่นิติพลอย่างล้นหลาม หมูกระทะ Make it hot มากค่ะ หาชุดกินหมูกระทะ ขนาดกินยังน่ารักมากเลย สบายใจละ เห็นคนสวยกินหมูกระทะ น่ารักเกิน สวยมาก กินยังไงสวยขนาดนี้และอีกมากมาย ขอขอบคุณภาพแอลลี่นิติพล ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ